ครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการประกอบประกอบโคมไฟนะครับตัวนี้เป็นโคมไฟผ่าตัดนะ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นนะครับ ZC นะครับ ศูนย์แปดศูนย์สาม นะครับ จะมีตัว ตัวเสา เสาของเขามาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวโคมไฟนะครับ ตัวนี้เป็นขาตั้งนะครับ วิธีการแรกนะครับ ให้เราประกอบขาตั้งก่อนนะครับนี่แกะออกมาเลย อ่ะเราใส่ล้อนะครับล้อจะไม่ไม่มีตัวล็อกนะนะครับ ให้เรา อันนี้สวมลงไปง่ายๆเลยครับ กดลงไป นะครับ กดลงไปให้สุดนะ ให้สังเกตบริเวณนี้ครับ ต้องต้องสุดนะ นะครับ จะมีเป็นตัวบ่ารับอยู่นะครับ ประกอบตัวขาตั้งเสร็จแล้วนะครับอ่ะ ให้เรานะครับนำเสาของเขานะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ให้เราถอดน็อตออกก่อน อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ ก็คือมีตัวไขควงกับตัวประแจนะ ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าที่มีอย.นะ สังเกตตรงนี้ได้ครับ มีอย.นะครับ ถูกต้องนะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องมือแพทย์นะครับ จะต้องมีอย.นะนะครับ เราสวมลงไปก่อนอ่ะสวมลงไปเลย อ่ะนะครับ เมื่อสวมลงไปแล้วนะครับ มันจะ อยู่ประมาณนี้นะ อ่ะพอขันตึงมือแล้วครับ เราใช้ประแจนะ ขันตามเข็มนะครับ โอเคแน่นแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ จะมีตัวหนึ่งนะครับ คือการประกอบตัวโคมไฟนะครับ ให้เราสวมไปบริเวณนี้นะ ก่อนที่จะสวมนะครับ ให้เรา ขันน็อตตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ สวมลงไปเลย ให้รูตรงนี้ครับ บริเวณนี้นะ ตรงนี้ตรงกันนะครับ ตัวนี้ประกอบง่ายครับ เมื่อแน่นแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ปรับโค้งงอได้นะ นะครับ สวิตช์นะครับ จะมีสองก็มีจุดนี้นะครับ นี่คือจุดสวิตช์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับหรี่ไฟ นะครับผม